เริ่มพฤษภาคม 2567 นี้ ผู้ดูแลผู้สูงอายุยื่นขอได้เดือนละ 3,000 บาท ผู้ที่เข้าเงื่อนไขพร้อมที่จะดูแลผู้สูงอายุในโครงการครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ รับ 2,000 ถึง 3,000 บาททุกเดือน ตามหลักเกณฑ์เปิดให้ยื่นรับแล้ว เริ่มพฤษภาคมนี้ ฟังรายละเอียดในคลิป สืบเนื่องมาจากกรมกิจการผู้สูงอายุพร้อมอุดหนุนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ 2,000 ถึง 3,000 บาททุกเดือน ซึ่งทางนายคารม พลพรกลางนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ระเบียบกรมกิจการผู้สูงอายุว่าด้วยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์ พุทธศักราช 2566 ที่สนับสนุนงบประมาณให้ลูกหลานที่ต้องลาออกมาดูแล เครือญาติหรือคนในชุมชนที่ดูแลผู้สูงอายุเปราะบางแล้วไม่มีใครดูแล เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์พัฒนาการและสวัสดิการสังคม หรือที่เรียกว่าครอบครัวอุปถัมภ์ กรมกิจการผู้สูงอายุให้ความช่วยเหลือคุ้มครองดูแลผู้สูงอายุแก่ครอบครัวอุปถัมภ์ ครอบครัวละ 2,000 บาท ต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน เว้นแต่มีเหตุจำเป็นและเหมาะสม อาจพิจารณาให้เงินช่วยเหลือได้ไม่เกินครอบครัวละ 3,000 บาท ต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน ทั้งนี้นะคะ โครงการครอบครัวอุปถัมภ์จะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้ สำหรับคุณสมบัติของครอบครัวอุปถัมภ์สัญชาติไทยมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี หรือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี มีความพร้อมและศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุ อาจได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการเป็นรายๆ ไป มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง และอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุ ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ ไม่เป็นผู้ต้องหาว่ากระทำผิดอาญา และอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน หรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาล และการยื่นขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์นะคะ มีดังนี้ ในท้องที่กรุงเทพมหานครให้ยื่นคำขอได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค หรือหน่วยงานที่อธิบดีประกาศกำหนด ในจังหวัดอื่นให้ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดนั้น